วี Gamklom Challenge
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมา
เรามากินกิน
กินอะไรคะ
กินไก่ทอดสิค่ะ
เป็นเมนูที่วีต้าชอบที่สุดใช่ไหมคะ Is this your favorite dish?
เย้
โอเค ไหนคะมามีขอดูนะคะ ว้าว มีอะไรบ้างคะไหนบอกมามีหน่อยค่ะ
หนูจะเปิดแล้วนะ
นี่ อ่าเปิดเลยค่ะ อันนี้ซุปนะคะ ร้อนนะมามีช่วยดีกว่า ว้าว แล้วก็ไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็อะไรคะ
ข้าว
ข้าวอะไรคะ
ข้าวข้าวผืน
ข้าวอะไรนะคะ
ข้าวผืน
ธัญพืช
ไทยพืช
ธัญพืชอืม แล้วผักมีผักอะไรบ้างคะ
สิ
อ่า
ช้อน
ซอช้อน อือหือ ช้อนเราเรียกว่าอะไรรู้เปล่า spoon
สปูน
อือหือ spoon แล้วไก่ล่ะคะ ไก่ ไก่ ไก่เราเรียกว่าอะไร
อะไรคะ
ไก่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ
เห็ด
hen แม่ไก่ ถ้าไก่แบบนี้คืออะไรคะ
เห็ด
chicken
chicken
chicken แล้วไข่ล่ะคะ ไข่ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เอากินชุ
ไข่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ไข่ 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 ไข่เขาเรียกว่าอะไรคะ
สัตว์
egg ใช่ไหมคะ อ่าไหนลองชิมซุป เนี่ยซุปเนี่ย ซุปเขาร้อนนะคะ ถ้าร้อนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
hot
เอ้ยเก่งมาก แล้วถ้าเย็นล่ะคะ
cold
โอ้ very good อันนี้คือ happy เหรอคะ อืมอืม happy เลย ซุปไหมคะ ซุปหน่อยไหม อ่า เอาเลย
จังทำอะไร
แต่ต้องระวังนะคะ ต้อง be อะไรคะ
เพราะว่า
อืม be careful เพราะมันร้อนใช่ไหม อืม พอแล้วค่ะ อ่า ร้อนนะ ระวังนะ พอได้ไหมคะ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากด้วย อร่อยมาก อร่อย we call delicious
อร่อยมาก delicious
อ่า delicious เป็นยังไงบ้างคะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ อะไรนะคะ
อ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ร่อย
อร่อย เคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูด เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวยังไง อิ่มหรือยังคะ กิ ข้าวกินยัง
กินแล้วค่ะแต่ฉันกินได้เลย
อืม มันมีอนุญาตให้กินไอติมได้เหรอวันเนี้ย จริงเหรอ
ว่าเอามาทาง
เอ้ยกินได้ ไม่โอนแหงเลยเหรอ กินได้กินไหมล่ะ ไม่กินไอติมอะไร
ไอติมส้ม
ต้องยูสึใช่ไหม โอเค อยากกินจริงๆหรือเปล่า อยากกินมากขนาดไหนไหนบอกสิ
มาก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 เลย
อืม
ขอลองชิมก่อน
อ่าใช้ช้อนสิลูก อืม อ๋อ
อร่อยดีนะ
ล่ะ
แต่แต่ก็ก็ยอมกินด้วย
อะไรนะคะ
ก็ยอม
ก็ยอมอะไรก็ยอมคืออะไร
ก็ยอมกิน
อ่ะก็ยอมกินอ่ะ
จะลองกินแล้วนะ
โอเคค่ะ รสชาติเป็นยังไงคะ แล้วทำไมต้องกินน้ำเลยอ่ะรสชาติมันเป็นยังไง หืมหวาน
หวาน
หรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
อืม แล้วเปรี้ยวทำได้ยังไงอ่ะ โอเคมามีได้ไหมคะมามีด้วยได้ไหม sharing ได้ไหมคะ sharing ได้นะ
ที่ช้อนหนู
อ้าวแล้วมามีใช้ช้อนไหนอ่ะ เออโอเค อืม เปรี้ยวนี่แน่
หนูแบ่งปันคนละอัน
แบ่งปันแบ่งปันช้อนตัวเองเหรอ <laughs> ขอบคุณนะคะ ใจดีจังเลย หนูก็ว่าหนูอะไรคะ หนูเป็นคนเลยนะคะ
กินหมู
กินหมดแล้วใช่ไหมโอ้โห ถ้าสั่งมาต้องทำไมคะ ถ้าหนูสั่งมาต้องทำไมคะ
คือพี่เจ้าหนูหนูจะวางให้หนูจะชุบ
อ่า ใช่ อืมต้องรับผิดชอบนะคะกินให้หมดโอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอลูกอืม โอ้ สดชื่นขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> น่าตลกอันเนี้ย <laughs> พอแล้วลูกขอร้อง
ชิบเลย
อืมเก็บใช่ไหมคะเก็บให้พี่เขาโอ้ยเก่งจัง อืมเยี่ยมเลยอ่ะกระดาษทิชชู่ทำไงคะ กระดาษทิชชู่ทำไงเอ่ย โอ้ใช้โตด้วย
ให้พี่เขา
โอ้ให้พี่เขาโอ้ยโอ้ยคนเก่ง โอ้พอเราลูกสะอาดแล้วนะแบบนี้ว่า
พี่เขาต้องดีใจแน่
ไม่ใช่หนูก็คิดว่าพี่เขาต้องดีใจแน่ๆ ขอบคุณวีต้านะคะ โอเค อันนี้วางไว้ที่ถาดก็ได้ค่ะ โอเค กินน้ำ กินน้ำให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ
กิน แต่หนูต้องกินน้ำแข็ง
โอเค วันนี้ทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ อิ่มไหมคะ นั่งดีๆค่ะคนเก่ง อ่ะ แล้ววันนี้หนู happy ไหมคะ happy ไหมคะ happy แปลว่าอะไรเอ่ย
แซลมอน
ฮะ
แซลมอน
No happy แปลว่าอะไร
แซลมอน
ไม่แกล้งได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
เร็วเร็ว happy แปลว่าอะไร มีอะไร
ข้าวจู
มีความสุขแล้วหนูมีความสุขไหมคะ ไม่มี <laughs> ไม่มีงั้นคราวหน้าก็ไม่ต้องมากินของอร่อยละ เอามีเหรอ มีเยอะไหม มากไหม มากเลย โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหน บอกบอกลาเฉยๆ
บอกเลยเฉยๆเหรอ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ We'll see you
See you again.
again.
Ako.
Again. <laughs>
Ako.
See you again ค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊จุ๊มามีหน่อย จุ๊จุ๊ทุกคนหน่อย